สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะมาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่3นะคะตุลาคม 2566 ซึ่งตรงกับวันอังคารสีชมพูนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะวันนี้เสียงขึ้นจมูกหน่อยนะคะเป็นหวัดอีกแล้วค่ะพี่น้องคะพี่น้องคะอากาศเปลี่ยนดูแลตัวเองด้วยนะคะพี่น้องนะนี่ป้าหมอก็เป็นหวัดแล้วนะคะโอ้ยพอเราไม่สบายแล้วนะคะเราก็จะไม่สำราญชีวิตของเราจะไม่สำราญว่างั้นนะไม่ happy นะคะพี่น้องค่ะฉะนั้นแล้วอากาศเปลี่ยนนะคะอากาศชื้นฝนตกนี่นะคะเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดนะคะพี่น้องนะคือเรื่องของการพักผ่อนเนาะถ้าเราพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะนอนดึกนะคะหลายๆวันเข้าเนี่ยก็จะเป็นแบบป้าหมอนี่ไงคะนะคะพี่น้องคะเป็นห่วงเป็นใยกันยังไงแล้วก็ดูแลตัวเองเป็นพิเศษนะคะรักนะคะพี่น้องนะเอาไว้อย่างนั้นเข้ามาแล้วขอกำลังใจกันคนละ1ไลค์1แชร์กดติดตามด้วยนะคะพี่น้องนะช่วยกันทำมาหากินแล้วก็ใครต้องการดูดวงส่วนตัวทัก ID ไลน์ค่ะพี่น้องค่ะ ชัดเจนทุกเรื่องแล้วก็สิ่งสำคัญนะคะใครต้องการเนี่ยที่จะมีอาชีพนะคะรักในศาสตร์ของ ดูดวงไพ่ยิปซีนะคะทัก ID ไลน์นะคะพี่น้องค่ะป้าหมอยินดีถ่ายทอดนะคะจากประสบการณ์จริงนะคะที่เป็นหมอดูไพ่ยิปซีและลายมือนะคะทั้งหมดนี่ก็เกือบ20 ปีแล้วล่ะค่ะนะคะสำหรับอาชีพนี้ฉะนั้นแล้วพี่น้องนะคะมองเห็นนะเชิญทัก ID ไลน์เลยค่ะเอาละค่ะเพื่อไม่เสียเวลามาทำนายดวงรายวันกันค่ะมาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นั้นไพ่ใบแรกเลยขึ้นสติงนะคะเป็นผู้หญิงแกร่ง นั่นหมายความว่าพี่น้องวันอาทิตย์ยังคงรับผิดรับชอบนะคะหมายความว่ายังคงมีภาระงานที่จะต้องดูแลบริวารนะคะแล้วก็ในลักษณะของไพ่นะคะสติงนั้นเนี่ยทำอะไรนะคะด้วยตนเองเป็นหลักนั่นเองนะคะเป็นผู้หญิงเลี้ยงเดี่ยวประมาณนี้เก่งมากนะจ๊ะพี่น้องวันอาทิตย์เรื่องของการงานนะคะเด่นเหมือนกันเลื่อนเป็น step เลยค่ะพี่น้องคะนะคะนั่นหมายความว่ามีโอกาสขยับขยายในส่วนของกิจการการงานและก็ตำแหน่งงานได้ด้วยนะคะสิ่งที่จะต้องระมัดระวังในวันพรุ่งนี้เรื่องของอารมณ์ค่ะนะมีโอกาสนะคะที่จะมีปากมีเสียงหรือมีเรื่องผิดใจกันกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้ที่มีอำนาจมากกว่าเรานะคะพี่น้องวันอาทิตย์นะเรื่องของการงานเด่นจริงๆค่ะ เอาล่ะค่ะเลขนำโชคมาจากไหนนะเป็นตัวเลขประจำตัวของเรานั่นเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข88นะคะแล้วก็55ค่ะ2ตัวเอง88แล้วก็55ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะนะคะสำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนดูกันค่ะ พี่น้องวันจันทร์ก็เด่นเรื่องงานเหมือนกันนะคะตัวตนเริ่มเดือนใหม่นะคะยังมีพลังอยู่ยังมีไฟอยู่นะคะยัง โปรเจกต์งานมีโปรเจกต์งานในหัวที่จะนะคะเริ่มทำหรือขยับขยายได้เหมือนกันนะคะมีไอเดียมีความคิดสร้างสรรค์ในเรื่องของการงานนะคะนี่และก็นะคะมีโอกาสเดินทางออกนอกพื้นที่ทำกิจทำการประสานงานหรือหมอนัดก็ได้นะคะพี่น้องวันจันทร์เนาะเด่นในเรื่องของการงานค่ะนะคะบริวารในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้การช่วยเหลือเกื้อหนุนพี่น้องวันจันทร์เป็นอย่างดีนะคะโดยเฉพาะ ผู้หญิงนะคะหัวหน้าที่เป็นผู้หญิงเนาะเอาละและก็ผู้หญิงจริงๆด้วยนะคะให้ความรักความเมตตาให้ความช่วยเหลือนะคะไม่ว่าจะเป็น พ่อแม่นะคะบริวารญาติพี่น้องนะคะรวมถึงบริวารในที่ทำงานซึ่งเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้ความช่วยเหลือเกื้อหนุนพี่น้องวันจันทร์เป็นอย่างดีค่ะ เอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนเนาะมาจากเลขประจำตัวของเรานั่นเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข16นะคะแล้วก็44 1644ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะนะคะสำหรับพี่น้องวันอังคารเป็นแบบไหนดูกันนะคะพี่น้องวันอังคารไปไหนเอ่ยคะนะคะเตรียมออกเดินทางหรือออกเดินทางก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ไปทำตามความฝันนะเช่นว่าไปทำงานนอกพื้นที่แล้วก็มีความกังวลไม่ต้องกังวลค่ะพี่น้องค่ะนะเราจากพื้นที่นะจากบ้านจากช่องจากคนรักเพื่อที่จะไปสานฝันหรือไปทำงานเด็กอย่างนี้นะ ไปตามโปรเจกต์งานหรือตามแผนการที่เราคิดเอาไว้ในหัวนะคะให้ลงมือทำจะประสบความสำเร็จนะคะพี่น้องวันอังคารเนาะอ่ะฉะนั้นแล้วอย่ากังวลค่ะเดินทางจริงๆด้วยนะคะมีโอกาสเดินทางไกลถึงต่างประเทศได้ด้วยนะคะพี่น้องค่ะนะไปทำงานทำกิจทำการนะหรือไปเยี่ยมเยียนคนรักก็ได้ว่าอย่างนั้นนะคะทุกอย่างสำเร็จหมดเลยค่ะพี่น้องค่ะเอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขนะคะเกิดจากเส้นพิเศษของเรานั่นเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข81นะคะแล้วก็77ค่ะ8177ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างค่ะสำหรับพุธกลางวันเป็นแบบไหนดูกันค่ะ พุธกลางวันนะคะโอ้ยจับแล้วก็มีการเดินทางกันทั้งหมดเลยเนาะพุธกลางวันก็เหมือนกันนะคะอันนี้เดินทางทำกิจทำการประสานงานหาลูกค้าหาสินค้ามาจำหน่ายรวมถึงว่าขายของดีนะคะมีออเดอร์รัวๆโชคดีในเรื่องของหุ้นส่วนได้ด้วยนะคะในวันพรุ่งนี้หลายท่านก็น่าจะนะคะทำบุญให้ทานปฏิบัติธรรมได้ด้วยนะคะพี่น้องวันพุธกลางวันนะคะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือพี่น้องเป็นอย่างดีรวมถึงว่าโชคดีในเรื่องของการเงินทรัพย์สินนะคะเริ่มเดือนใหม่การเงินดีขึ้นนะคะเริ่มเดือนใหม่การเงินดีขึ้นนะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันสิ่งที่จะต้องระมัดระวังคือระมัดระวังจะมีบริวารบางท่านนินทาว่าร้ายใส่ร้ายป้ายสีแทงข้างหลังพี่น้องวันพุธกลางวันอยู่ค่ะให้พี่น้องระมัดระวังให้รู้เท่าทันนั่นเองค่ะแต่ว่าป้าหมอถือว่าเป็นเรื่องปกตินะคะในเรื่องของหุ้นส่วนก็เหมือนกันนะคะพี่น้องคะจะลงทุนลงหุ้นในวันพรุ่งนี้นะเลื่อนไปก่อนได้จะดีนะอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องสุขภาพใครที่มีโรคประจำตัวความดันไขมันนะคะในส่วนของหัวใจระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะพี่น้องค่ะ เอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขที่เราทำบุญให้ทานก็ได้หรือมีคนส่งข่าวก็ได้เนาะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข3910 3910ค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะสำหรับพุธกลางคืนเป็นแบบไหนดูกันนะคะพุธกลางคืนนั้น พุธกลางคืนนั้นนะคะวิตกกังวลจังเรื่องอะไรเอ่ยนะคะวิตกกังวลนะคะ มีปัญหาปิดบังซ่อนเร้นนะคะหรือไม่ก็สุขภาพไม่ค่อยที่จะโอเคพี่น้องคะในกรณีที่มีปัญหาและเราต้องรับปัญหาไว้คนเดียว นะคะพี่น้องจะต้องปรึกษาคนรักคนในครอบครัวนี่ติดดาบทั้งหมดเลยเนาะพี่น้องวันพุธกลางคืนในวันพรุ่งนี้ไม่แน่ใจว่าจะเป็นแบบไหนเนี่ยนะคะพี่น้องคะและมีหนึ่งเรื่องสองเรื่อง ให้เลือกนะคะ ดูว่าทั้งสองเรื่องนั้นเนี่ยไม่อยากที่จะเลือกเลยแต่เราจำเป็นฉะนั้นแล้วแนะนำก็คือให้เลือกในสิ่งที่คิดว่าดีที่สุดค่ะนะและทำมันให้ดีค่ะ สุขภาพระมัดระวังเป็นพิเศษมีโอกาสผ่าตัดเล็กผ่าตัดน้อยได้ด้วยนะคะโรคนะคะกระดูกนะโรคกระดูกนะคะโดยเฉพาะในส่วนของลำคอและข้อเข่านะคะสายตาดวงตาด้วยนะคะระวังเป็นพิเศษค่ะเนี่ยเรื่องของการทำงานหนักนะคะ นะใช้แรงงานไม่ได้พักผ่อนนะคะเห็นไหมเจ็ดไม้เท้ายังคงทำงานหนักๆลุยๆแต่เพียงผู้เดียวนะคะปัญหาอุปสรรคมีแต่ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจและอดทนของพี่น้องวันพุธกลางคืนก็จะผ่านมันไปได้นะคะในวันพรุ่งนี้ค่ะ เอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนนะคะอันนี้จะไม่บอกดีกว่าเนื่องจากว่าไพ่ออกมาไม่ค่อยจะโอเคจะบอกเฉพาะเลขหน้าไพ่นะคะมี1872 1872ค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีบ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะเอาละนะอัศวินเหรียญการเงินดีขึ้นเริ่มเดือนใหม่นะคะเดินทางทุกการเดินทางมีเม็ดเงินมีเงินเข้ามือนะคะเจรจาเป็นเงินเป็นทองนะคะสั่งการอะไรก็แล้วแต่อย่าใช้อารมณ์นะคะพี่น้องค่ะเนาะและก็ระมัดระวังที่จะ มีเรื่องไม่สบายใจนะคะกับบริวารคนรักโดยเฉพาะคนที่มีหัวหน้าเป็นผู้หญิงระมัดระวังให้ดีนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะอย่าเซ็งค่ะนะคะนี่เซ็งเลยสีนี่ขึ้นเซ็งเป็ดเลยรวมถึงสุขภาพก็ต้องดูแลเป็นพิเศษในกรณีที่พี่น้องท่านไหนไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวเหมือนป้าหมอเนี่ยเป็นหวัดนะคะ อันนี้ก็ต้องพักผ่อนพักร่างแล้วค่ะพี่น้องจ๋านะคะเอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากพาหนะของเราคันที่ใช้อยู่บ่อยๆค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรมีเลข44แล้วก็ตอง4ทั้งหมดเลยนะคะพี่น้องค่ะแปลกมากเลยนะตอง4เลยนะคะพี่น้องนะ4ตัวเดียวเลยค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดีในวันพรุ่งนี้นะคะ ขอให้พี่น้องวัน นะคะพฤหัสบดีเฮงๆเลยค่ะ มาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะนะคะสำหรับพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนดูกันค่ะอ้าวหมายเลข4ขึ้นนะคะกินเหนียวเงินประหยัดอดออมนะคะเริ่มเดือนใหม่ก็รู้จักที่จะใช้เงินละจัดสรรปันส่วนการเงินออกเป็น4กอง4ส่วนได้แล้วนะคะและก็มีความห่วงใยคนรักคนในครอบครัวบุตรหลานนะคะดูว่าขี้เหนียวในทุกวันนี้เนี่ยเพื่อคนในครอบครัวนะคะและก็มีในลักษณะของคิดย้อนหลังคิดถึงความหลังนะคะคิดถึงคนรักเก่าหรือประมาณนั้นนะคะ นะหรือไม่ก็ใครที่น้อยๆกับคนรักอยู่นะคะมีโอกาสที่จะคืนดีกันก็ได้นะคะสำหรับ5ถ้วยอย่าคิดลบนะคะอ้าวอย่าคิดลบนะคะยังไงแล้วเด่นในเรื่องการเงินนะคะยังมีเงินนะคะ เข้ามาถ้าทำธุรกิจนะคะธุรกิจก็ยังคงเจริญรุ่งเรืองนะคะยังได้เม็ดเงินเม็ดกำไรอยู่และถ้าขอความช่วยเหลือนะคะขอเครดิตนะในเรื่องการเงินก็จะผ่านนะคะพี่น้องค่ะนะได้รับการช่วยเหลือเป็นอย่างดีค่ะพี่น้องวันศุกร์เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขประจำตัวของเรานั่นเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไรมีเลข46นะคะแล้วก็55 46 55ค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะนะคะสำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนดูกันค่ะ พี่น้องวันเสาร์นะคะ พี่น้องวันเสาร์อารมณ์ต้องระมัดระวังค่ะและอาจจะเดินทางอย่างไม่มีแปลนในวันพรุ่งนี้ มีความรู้สึกว่าเดินทางด่วนๆนะคะและก็พี่น้องวันเสาร์ยังคงมีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ให้การช่วยเหลือเกื้อหนุนพี่น้องเป็นอย่างดีค่ะพี่น้องค่ะนะคะ และก็ยังมีนะคะ ในส่วนของการคิดวิธีการหาเงิน ก็มีเม็ดเงินกองอยู่จริงนะคะ ให้เราหาได้เลยค่ะพี่น้องค่ะนะพี่น้องวันเสาร์มีโอกาสปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงโยกย้ายในที่อยู่อาศัยบ้านช่อง และก็ย้ายตำแหน่งงานได้ด้วยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะได้กังวลนะคะ เป็นไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ ในการปรับเปลี่ยนในครั้งนี้ค่ะ พี่น้องค่ะ เอาละค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเนาะมาจากเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรค่ะ ส่วนเลขหน้าไพ่เลขอะไร มีเลข 4 7 นะคะ แล้วก็ 14 4714 ค่ะ ขอให้เฮงๆค่ะป้าหมออวยพรนะพี่น้องทั้ง8วันเกิดกินดีอยู่ดีมีสุข สุขภาพแข็งแรงค่ะพี่น้องค่ะ และก็เฮงๆรวยๆนะคะ โชคลาภทวีคูณค่ะ สวัสดีค่ะ